ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับ แล้วก็ชุดที่3จะเลือกไพ่ชุดไหนคือดีครับ1 2 3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลิกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับได้เทพศุกร์ครับ ท้าวตักกรสครับพญายมราชครับโดยรวมนะดวงโดยรวมถือว่า ไปได้สวยอย่างมากนะครับแต่ที่อยากให้เกิดทุกด้านดีขึ้นอย่างแรกคุณต้องภาพลักษณ์ดีครับ เป็นคนดีหน่อยนะครับและอยู่ในศีลห้านะครับแล้วจะดีแน่นอนนะครับแล้วก็มาดูที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับ เปิดได้ไพ่เทพอังคารนะครับ คุณแผนนากับนางพิมพิราลัยครับแล้วก็สัจธรรมโดยรวมก็ถือว่าพอได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ที่อยากให้เกิดทุกด้านดีขึ้นอย่างแรกคุณต้องขยันครับ ภาพลักษณ์ดีหน่อยเป็นคนดีศีลห้าครับหมั่นสวดมนต์ไหว้พระรับรอง ดีแน่นอนนะครับก็ มาที่ ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดสาวว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมใช่ไหมครับ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ work มากพอตัวนะครับโดยรวมนะครับก็ของที่3ก็คือเปิดได้ไพ่พระแม่ธรณีครับ หนุมานกับนางเบญจกายครับแล้วก็พญาครุฑกับนางกากีนะครับโดยรวมถือว่าดวงชะตาประจำวันนี้เนี่ย มันมีโอกาสไปได้สวยอย่างมากนะครับขอเพียงแค่คุณหนักแน่นไปเป้าหมายหน่อยครับหมู่เจ้าที่เป็น นะครับมีระเบียบในการทำเป้าหมายนิดนึงดีลกับคนที่มีอิทธิพลในของเป้าหมายคุณให้เป็นรับรอง work ยิ่งกว่า work บล็อก work พอตัวมากๆเช่นเดียวกันมากๆเลยนะครับเช่นเดียวกันเลยนะครับก็ ดวงชะตาประจำนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ตีระหว่างดวงชะตาประจำนี้นะครับคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับ2 3ไม่เด็ดสุดยาขออนุญาตตีไปที่3เด็ดสุดนะครับเพราะมีแต่ไพ่ค่อนข้างดีๆทั้งนั้นเลยครับไพ่เสียไม่มีเลยครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์คลิปนี้อาจารย์ด้วยครับและใครไม่กดติดตามอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับด้วยล่ะครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรวรี สวัสดีครับ